ทุกๆนาทีมีคนต้องจากโลกนี้ไป เราทุกคนเข้าคิวโดยที่ไม่รู้ตัว เราไม่เคยรู้ว่ามีกี่คนที่อยู่ข้างหน้าเรา เราไม่สามารถย้ายไปท้ายแถวได้ เราไม่สามารถก้าวออกจากแถวได้ เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงมันได้ ดังนั้นในขณะที่เรารอคิวอยู่นั้น จงทำทุกนาทีให้มีค่า เหมือนดังว่าจะไม่มีวันพรุ่งนี้อีกแล้ว จงสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้คนรอบข้าง จงสร้างสิ่งดีๆให้กับแผ่นดินเกิด มันแสดงออกและบอกคนในครอบครัวว่า คุณยังรักและห่วงใยเขาเสมอ ก่อนจะทำอะไรต้องมีสติแน่ใจว่าทำไปแล้วจะไม่เสียใจกับผลที่ตามมา เราต้องเตือนตัวเองเสมอว่าเราเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในคิวนั้น แล้วจะเห็นคุณค่าของเวลา ควรหมั่นทำความดีทุกเวลาที่อยู่ในคิว เราไม่มีโอกาสรู้ได้เลยว่าวันนั้นจะมาถึงเมื่อไหร่ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราต้องรักษาใจของเราให้มีพลังไว้เสมอ คนอื่นทุกข์ เราอย่าทุกข์ตาม คนอื่นเครียด เราอย่าเครียดตาม ทุกคนมีหน้าที่ที่ต้องรักษาใจตัวเองให้แข็งแรง อะไรที่เกิดขึ้นแล้ว ให้ปล่อยผ่านไป แก้ไขสิ่งต่างๆไปตามเหตุปัจจัยอย่างดีที่สุด อย่าโทษตัวเอง อย่าโทษคนอื่น อย่าเก็บสิ่งไม่ดีเอาไว้ภายใน นึกถึงแต่สิ่งที่ดีงาม แล้วเราจะพบความสุขสงบของใจ เมื่อพลังงานในตัวเราเป็นบวก จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาอีกมากมาย การที่เราเลือกจะเป็นคนดีนั้น ไม่ใช่เพราะเราอ่อนแอ แต่เพราะว่าเราเข้าใจ ว่ากฎแห่งกรรมไม่ใช่สิ่งเลื่อนลอย ดีชั่วย่อมได้รับผลตอบสนอง เราเลือกที่จะใจกว้าง ไม่ใช่เพราะว่าเราอ่อนแอ เราเลือกที่จะใจกว้าง ไม่ใช่เพราะว่าเราขี้ขลาด แต่เป็นเพราะว่าเราเข้าใจ ว่าการใจกว้างกับคนอื่นก็คือการใจกว้างต่อตัวเองด้วย เราเลือกที่จะใช้ชีวิตที่เรียบง่าย ไม่ใช่เพราะว่ารังเกียจความหรูหรา แต่เพราะเข้าใจว่าลาภยศ ชื่อเสียงเหมือนหมอกควัน อดทนต่อความสันโดษได้ จิตใจจึงจะยิ่งเติบโต ทางของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เราต่างเติบโตมากันคนละแบบ แต่ต้องผ่านเรื่องราวที่ทำให้เราท้อเหมือนเหมือนกัน ทุกคนต่างเคยร้องไห้ ก่อนที่จะผ่านเรื่องนั้นๆไปได้ ต่างเคยทุกข์ สุข สมหวังและผิดหวัง ต่างเคยมีความรักและถูกความรักทำร้าย แต่เชื่อเถอะว่าทุกๆอย่างที่เราเจอนั้น ล้วนทำให้เราเติบโตขึ้น ชีวิตไม่เคยมอบเส้นทางที่เรียบง่าย และแสนสบายมาให้เราได้ง่ายๆด้วยเช่นกัน อดทนให้กับสิ่งนี้ และมีความสุขให้ได้ระหว่างทางที่เราเดิน การเริ่มต้นใหม่ไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ในเรื่องใดก็ตาม การเริ่มต้นใหม่ในโรงเรียนใหม่ หรือที่ทำงานใหม่ เราต้องปรับตัวให้เข้ากับวิถีชีวิตใหม่ สถานที่ใหม่ และที่ซับซ้อนที่สุดคือ ผู้คนใหม่ๆที่เราต้องรู้จักในชีวิต การเริ่มต้นทำอะไรที่เราไม่เคยทำเช่นกัน เราต้องเริ่มต้นจากการทำไม่เป็น พบกับความไม่ถนัด ความผิดพลาด ฝึกฝน ล้มเหลวนับครั้งไม่ถ้วน จนกว่าที่เราจะเริ่มเก่งขึ้นหลังจากนั้น ยิ่งเป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ยิ่งยาก เราต้องเรียนรู้นิสัยใจคอ ศึกษาสิ่งที่เขาชอบและไม่ชอบ เป็นช่วงเวลาที่ยังไม่รู้ใจ ต้องปรับความเข้าใจกันอยู่บ่อยๆ จากประสบการณ์ส่วนตัวแล้ว ในช่วงสามเดือนแรกเป็นช่วงเวลาที่สำคัญ เพราะโดยมากแล้ว การเริ่มต้นใหม่เป็นอะไรที่ไม่เคยง่าย สามเดือนแรกเป็นช่วงเวลาของการเรียนรู้ หลายคนถอดใจ และคิดว่าคงไม่ไหวกับการเริ่มต้นใหม่ สุดท้ายก็ไม่สามารถผ่านสามเดือนแรกไปได้ แต่กับหลายๆคนเลือกที่จะอดทนเรียนรู้ สุดท้ายก็ผ่านสามเดือนแรกไปได้ และพบว่าทุกๆอย่างค่อยๆง่ายขึ้น สิ่งที่สำคัญ อย่าให้ช่วงเวลาสามเดือนแรกทำให้คุณรู้สึกท้อ จงเข้าใจเสมอว่า ช่วงสามเดือนแรกของใครในเรื่องอะไรก็ตาม ไม่เคยง่าย หากในช่วงเวลานั้น เรายังรู้สึกปรับตัวไม่ได้ ยังไม่ค่อยเก่ง ยังไม่มีความสุข หรือยังรู้สึกอยู่ผิดที่ผิดทาง เราปกติ นั่นไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร แต่กาลเวลาจะช่วยให้เราเก่งขึ้น คุ้นชินกับความเปลี่ยนแปลงได้ดีขึ้น และปรับตัวได้ดีขึ้นด้วย หัวใจสำคัญ คือเราต้องให้เวลากับเวลา และให้เวลากับตัวเองด้วย เมื่อผ่านไปได้ เราจะรู้สึกภูมิใจและขอบคุณตัวเองมากๆ ตราบใดที่เราไม่ถอดใจตั้งแต่ต้น โอกาสในการประสบความสำเร็จจะเป็นของเราในตอนท้ายเสมอ ผ่านชีวิตมาถึงจุดหนึ่ง เราจะรู้ว่าความผิดพลาดคือเรื่องธรรมดา ความโง่จะมาก่อนความฉลาด เพราะเคยผิดพลาดเราจึงเจอทางสำเร็จ ถึงแม้เมื่อวานจะย้อนกลับไปแก้ไขไม่ได้ แต่เราทำวันนี้ให้ดีเพื่ออนาคตได้ และคนที่ช่วยให้เราก้าวข้ามทุกปัญหาคือตัวเราเอง เรื่องวุ่นวายต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตเกิดจากสองสาเหตุ คือไปหลงรักกับไปหลงเกลียด เราเองที่ไปยึดติดกับภาพมายาและราคะในใจจนหลงไปกับมัน เราเองที่คาดหวังให้ทุกอย่างเป็นดั่งใจ โดยลืมคิดไปว่าโลกนี้ไม่มีอะไรยั่งยืน วันนี้รัก พรุ่งนี้อาจจะลืม วันนี้มี พรุ่งนี้อาจจะไม่มี บางเรื่องสติสำคัญกว่าสตังค์ เพราะความโลภ หลง งมงาย ไร้สติ ทำให้เราหลงผิด คิดชั่ว มัวเมา เวลาที่ต้องเผชิญหน้ากับปัญหา บางครั้งมีแค่สตังค์ไม่พอต้องใช้สติ คิด วิเคราะห์ หาทางออกอย่างคนที่มีปัญญา ต่อให้รวยล้นฟ้า ถ้าขาดสติ ขาดความยั้งคิด ก็ไม่มีปัญญารักษาอะไรไว้ได้เลย คนรอบข้างสำคัญ คำว่าเพื่อนใช้ไม่ได้กับทุกคน คนที่อยู่รอบตัวเราไม่ใช่ทุกคนจะหวังดี การเลือกว่าจะให้ใครอยู่ข้างตัวสำคัญ แต่การตัดคนที่ไม่โอเคออกจากชีวิตได้สำคัญยิ่งกว่า เราไม่จำเป็นต้องทำดีกับทุกคน เพราะความดีของเราจะไร้ค่าถ้าอยู่ผิดที่ ผิดคน ผิดเวลา ความทุกข์ไม่ได้เกิดจากการไม่คิด แต่บางทีความทุกข์เกิดจากการคิดเยอะไป ความไม่พอดีทำให้วุ่นวายไม่สงบ เรื่องบางเรื่องมันจะจบด้วยตัวของมันเอง ถ้าเรานิ่งพอ รอเป็น ไม่ทุรนทุราย ฝึกให้อภัย ไม่แบก ไม่ถือสาซะบ้าง ความทุกข์ต่างๆจะบรรเทาไปเอง ไม่มีอะไรที่เรายึดไว้ตลอดไปได้ จะรักแค่ไหน หวงแค่ไหน เสียดายแค่ไหน เมื่อถึงเวลาก็ต้องปล่อย มีเงินมากแค่ไหนก็ซื้อความตายไม่ได้ ยศถาบรรดาศักดิ์แลกกับสุขภาพไม่ได้ และเมื่อเราจากโลกนี้ไปแล้ว คนจะจำสิ่งที่เราทำมากกว่าสิ่งที่เราเป็น เกิดเป็นคนยากตรง เราจะรับมือยังไงกับสิ่งที่เข้ามากระทบ จะจัดการยังไงกับความแปดเปื้อน โดยที่เราไม่กลืนไปกับความโสมม จนเรากลายเป็นคนสกปรกทั้งใจและกาย เป็นคนดีว่ายากแล้ว แต่การใช้ชีวิตให้เป็นคนดีที่พอดี ยากที่สุด